ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบสวัสดี เอฟ ซี ครับสายบุญทุกทุกท่านครับมื้อนี้มือมือวันที่ สิบ ก่อนอ่าสิบ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับช่วงห้าโมงครับห้าโมงเช้าเนาะครับแอดช่วงนี้แอดยิมกาอยู่หอปูชีปะขาวหอปูตานะครับเด้อกามานั่งครับเพื่อมี เอฟ ซี นะครับเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ครับองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาเนาะครับเนาะหรือว่ามาขอโชคขอพร ครับอ่าแอดยิมแอดแตงโมครับกับแม่รัญญานะครับนั่งอ่าถ่ารอ เอฟ ซี เพื่อเพิ่น อ่า มีมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับเพื่อต้อนรับเพิ่นเพราะว่าแม่ครู่แล้วก็อ่ายุกิแล้วก็นางน้อยเนาะครับไปจำศีลนะครับ อ่าจำศีลอยู่วัดสาสนุบลวรารามเนาะครับอ่าครับอ่าแม่ครู่จำสามมื้อแต่ว่านาคน้อยจำเก้ามื้อเนาะครับเนาะครับอ่าจำศีลภาวนากับเพื่อ เอฟ ซี กับทุกๆท่านนะครับเพราะว่าอ่า เอฟ ซี กับพึ่งผ้าบุญบารมีของแม่ครู่เนาะครับเนาะอ่าเพื่อแม่ครู่เพิ่นอ่าจะได้ขอโชคขอลาภจากองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็องค์ปู่ทุกพระองค์ที่ประทานโชคให้ครับแม่ครู่เพิ่นก็มานำเสนอครับบอกทั้งช่องทั้งช่องก็สินำเสนอ อ่าบอก เอฟ ซี ต่อนะครับอ่ะเมื่อคืนอ่ะแอดยิ้มฝันเนาะครับเนาะครับผมเมื่อคืนนี้แอดยิ้มฝันนะครับได้เอาความฝันครับมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าความฝันจักแม่นสิเข้าสิหลุดแอดยิ้มกับบ่ฮู้จักคือกันเพราะว่าความฝันก็มีเข้ามีหลุดครับบางเทื่อก็ฝันเข้าบางเทื่อก็ฝันบ่เข้านะครับเนาะอ่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ว่าฝันคักอยู่ครับเมื่อคืนนี้นะครับอ่ะ ครับแอดยิ้มฝันนะครับฝันว่าได้ขี่รถคันของแอดยิ้มนะครับทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์หก อีกแล้วครับผมอ่าครับผมได้ขี่ขับรถมาครับแก้ขวางมาเต็มรถเลยครับแก้ขวางมาเต็มรถมาอ่าลงไว้นี่แหละครับเฮ้ยสิคิดอ่านำบุญวันที่สิบสี่บ่อันก็บ่ได้คิดหลายเลยครับเพราะว่าก็มีแต่ พระคุณเจ้าเพิ่นมาอ่าแม่คุณอ่าแม่ครู่ครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับมาสรรพระทหารเช้าเนาะครับเนาะครับอ่าหรือว่าอ่าจะคิดนำงานตรงนี้ครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้แก่สิ่งแก่ของเต็มรถเลยครับมาลงบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นี่แหละครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าขับรถคันของแอดยิมนะครับเด้อถอยดากเข้ามาครับถอยดากเข้ามาแล้วก็เอาของมาลงไว้ครับเต็มท้ายรถเลยครับสิ่งของอย่างเต็มเบิดเลยเต็มรถเลยนะครับเนาะครับเอามาลงไว้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับผมแต่ว่าขี่รถคันของแอดยิมมาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นความฝันเนาะครับเป็นแค่ความฝันนะครับเด้ออาจสิเป็น ทะเบียนรถของแอดยิมก็ได้เพราะว่าเอาขนของเต็มขึ้นท้ายรถนะครับเต็มหมู่กูกเลยครับอ่าคนกระทาอยู่เต็มอยู่นะครับเนาะแล้วก็ถอยดากเข้ามาครับถอยหลังเข้ามาบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นี่แหละครับบ้านเลขที่แม่คู่นะครับเนาะห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบอ่ะครับฝันแม่นบ่แม่นอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันอ่ามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังครับเฮือสิมาทะเบียนรถ อ่าอีกเทื่อนึงหรือว่าสิมาบ้านเลขที่ของแม่คู่นะครับเนาะห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบนี่แหละครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับอันนี้อ่าแอดยิมก็อ่าเอามาเป็นแนวทางนะครับให้พ่อแม่พี่น้องครับเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อครับเป็นแค่ความฝันครับอ่าใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดเป็นแค่ความฝันเนาะครับเนาะครับสำหรับเนาะครับอ่าสำหรับปูอ่าให้ปูตาเนาะครับ อ่าเมื่อวันที่สามสิงหาคมนะครับอ่าทางแอดอ่าแอดยิมแอดแตงโมนางน้อยนี่แหละหรือว่ายุกินี่นะครับก็ได้นำอ่า ปัจจัยที่ เอฟ ซี ครับรวมบุญมาครับขึ้นถวายปู่เนาะครับเนาะอ่าครับนางน้อยเพิ่นก็บอกความฝันว่าได้ฝันว่าอ่าได้อุ้มแม่คู่หรือว่าจังใดจังซี่ล่ะครับอ่าปู่ก็บอกว่าโอ้ลืมบ่ได้เด้อายุแม่คู่เนาะครับเนาะอายุแม่คู่ก็ห้าสิบสองปี แล้วก็ อ่า ครับแม่คู่เกิดพศสิบห้านะครับสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเด้อปู่ว่าลืมบ่ได้เด้สันว่าถูกต้องว่าซั่นว่า อายุห้าสิบสองแล้วก็อ่าพศเกิดสิบห้าเนาะครับ ครับผมแล้วก็ปู่ ครับมื้อวันที่สามเนาะครับปู่ก็บอกไว้ครับปู่บอกไว้ก่อนเพิ่นสิไปจำศีลเนาะครับเนาะปู่บอกว่า งวดนี้ได้ยิ้มเด้อว่าซั่นว่าอ่า อืม บนให้ซื้อหกเก้าอ่า ล่างให้ซื้อหกศูนย์ว่าซั่นอันใดอันนี้ก็เป็นแค่คำเว้าของปู่เนาะครับเนาะครับ ให้ซื้อหก หกศูนย์กับหกเก้าด้วยครับเด้อให้ซื้อหกศูนย์กับหกเก้าเฮากับพิจารณาเอาครับอันนี้กับปู่บอกไว้ตั้งแต่ตอนงวดวันที่สามสิงหาคมครับผมแล้วก็ ครับวันที่หกนะครับวันที่หกครับคุณแม่เตียงทองครับเพิ่นก็ได้อ่าคืนเงินมาส่งปู่ครับเพิ่นมีโชคมีหมานงวดที่เมื่อกี้นะครับถือว่าอ่าถืออยู่แต่ว่าก็บ่ได้ทุนนะครับแม่ครูก็ได้ครับผม อ่า ครับปู่เลยสั่งลอตเตอรี่ครับกับคุณแม่เตียงทองแน่กับมาดามหวกแน่ครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่นะครับเนาะปู่บอกว่า ปู่คืบนะครับคืบ อ่ากาครับกาจากองค์ปู่พญานาคองค์พญานาคเนาะครับเก้าเศียรนะครับมาหอดหัวปู่ตาได้เจ็ดสิบว่าซั่นว่าได้เจ็ดสิบถูกต้องเลยว่าซั่นว่าครับแล้วก็ปู่ก็เลยสั่ง เนาะครับ สั่งไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะอ่ากับคุณแม่เตียงทองกับมาดามหวกห้าร้อยใบเด้อครับเด้อห้าร้อยใบครับอ่าครับผมเอากับพิจารณาเอา เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อ่ากับอ่า ตัวเลขที่ปู่สั่งนะครับนำคุณแม่เตียงทองอ่าเจ็ดสิบนี่ครับเอามือคือเอาแอดยิมก็ตีเป็นหานะครับเนาะมือปูครับมือปูก็เป็นหาก่อนมีหานิ้วเด้ครับหาเจ็ดศูนย์นั่นสิครับก็มาตรงกันครับหมู่บ้านนี่แม่นบ่ครับหมู่บ้าน วันวันนี่แหละครับก็มี เอฟ ซี เนาะครับเพิ่นมาจุดธูปเสี่ยงทายอยู่นี่ครับจุดธูปเสี่ยงทายอยู่หอนะครับเพิ่นก็มาจุดเขางวดก่อนเพิ่นก็มาเขาเขาเด้ครับมาเขาอยู่ครับอ่าสองแม่ลูกนี่เนาะครับเนาะครับอ่าเพราะว่าลูกอ่าลูกเพิ่นก็เป็นข้าราชการครับคุณป้าคุณแม่มาครับเพิ่นทำงานอยู่อุดรนี่แหละครับผมเพิ่นก็มาสักการะกราบไหว้ปู่อยู่บ่เซานะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือครับคุณแม่นี่นะครับอายุประมาณเจ็ดสิบแล้วครับเจ็ดสิบแล้วครับเพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคกับปู่อยู่เป็นประจำนะครับเนาะเพิ่นก็สิฝากร่วมบุญมาอยู่เป็นประจำนะครับแต่ว่าแอดยิมก็จำชื่อคุณแม่เพิ่นบ่ได้เมื่อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่นี่ครับมางวดก่อนเพิ่นก็มาจุดธูปนะครับเพิ่นก็ได้โชคอ่าแล้วก็งวดนี้เมื่อวานเพิ่นก็มาจุดครับอ่ามาจุดเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานมีแต่เพิ่นเพิ่นย่างมาบอกยิ้มยิ้มอันมื้อแลงอย่าลืมเด้อว่าซั่นว่าอ่าซื้อน้ำแน่สองทุ่มครึ่งว่าซั่นว่าแล้วก็วันที่สิบหกพร้อมว่าซั่นได้ตัวใดแล้วคุณแม่ซั่นว่าจุดธูปยิ้มบ่ได้มาย่างมาเบิ่งนำเพิ่นเด้ครับเพิ่นนั่งจนธูปไหม้เบิดแล้วครับนั่งพับเพียบอ่าอยู่หอปู่พญานาคอยู่นะครับเนาะอ่าอยู่ข้างล่างอยู่หม่องจุดธูปเสี่ยงทายอยู่หม่องจุดธูปคารวะปู่นี่ครับจนธูปไหม้เบิดครับส่วนสองแม่ลูกเนาะครับเนาะที่เพิ่นมานั่งอ่าขอปู่ครับเลขธูปออกมาเนาะครับได้ห้าเจ็ดศูนย์นะครับห้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อเลขธูปที่คุณแม่มาจากอำเภอน้ำโสมเพิ่นมาจุดเมื่อวานนี้ครับได้ห้าจุดเจ็ดศูนย์ก็มาตรงกัน ครับมาตรงกันกับตัวเลขครับที่ปู่สั่งลอตเตอรี่นำคุณแม่เตียงทองครับห้าร้อยใบได้ครับเด้ออันเจ็ดศูนย์นะเจ็ดสิบนะครับเฮากับพิจารณาเอาเพราะว่าแอดยิมก็ตีห้าเจ็ดศูนย์ก่อนเด้ครับแล้วคุณแม่มาจุดธูปครับก็มาตรงกันพอดีเนาะครับเนาะนี่แหละครับอันนี้ครับมันก็เป็นความบังเอิญก็ว่าได้ครับผมอันนี้คือสิมาสิมาตรงกันครับกันตรงกันแน่แท้ครับผมบ่ถือบ่แน่ครับปู่อาจสิให้โชคลูกหลานเนาะครับเนาะงวดนี้เพราะว่าอ่าเพราะว่าบางท่านก็ได้จังซี่ครับคือคุณแม่เนี่ยเพิ่นก็ถือมาตลอดนะครับเครื่องล้านเพิ่นก็ได้ล้านนึงมันเคยถือที่ครับนี่ที่คุณแม่นำสมเพิ่นมาเว้าสู่แอดยิมฟังเมื่อวานนี่แหละแต่ว่าครับอ่าก็บ่ได้ทำคลิปเพิ่นเนาะครับเพราะว่าอ่า ก็ประกาศทำคลิปแล้วครับเพราะว่าคันบ่เรื่องแกนอดีก็แอดยิมก็บ่เฮ็ดให้เนาะครับเนาะครับเพราะว่าอ่าเพราะว่าเอ่อลูกเจ้าเพิ่นก็เป็นเจ้าเป็นนายครับเพราะอย่างนั้นเพราะว่าครับก็บ่ให้มางมงายเรื่องทางนี้เนาะครับเนาะครับก็เอาแต่โชคแต่หมานนะเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นจุดธูปได้ ห้าเจ็ดศูนย์ครับผมอ่าห้าเจ็ดศูนย์เด้อครับเด้อครับก็มาตรงกับเลข ที่ปู่ครับจุดไว้พอดีอันอ่าสั่งน้ำแม่เตียงครับหาลอตเตอรี่ห้าร้อยใบนะครับพอดีเนาะครับเนาะครับผมก็อย่าลืมความฝันของแอดยิมเด้อครับฝันว่าได้ขับรถเจ้าของเมื่อคืนนี่ครับ ครับขั้นทะเบียนสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับแก้ของเต็มท้ายรถเลยครับเต็มโมกกูกเลยครับถอยดากเข้ามาเนี่ยครับถอยเข้ามาซื้ออ่านี่ครับประตูอ่าอยู่หน้าบ้านแม่คู่เนี่ยนะครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ถอยดากเข้ามากลางๆเลยครับผมเอาคนของลงคนก็เต็มอยู่เนาะครับเนาะอันนี้เป็นแค่ความฝันนะครับเด้อจักซีแมนบัวแมนอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสายบุญเด้อครับเด้อครับที่อ่า ครับ เพราะว่า แอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับบางท่านก็ว่าอยากฟังเสียงปูเด้ครับอ่ะครับปูเฮาบ่ได้ไปไสเนาะครับเนาะถึงเวลาเดี๋ยวปูกะสิออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเสียงเนาะครับเนาะอ่ะเฮากับฟังเสียงแอดยิ้มฟังเสียงแม่ครู่ไปก่อนเพราะว่าได้โชคได้หมานมาได้โชคได้ลาภมาปูประทานโชคให้ตัวใดแอดยิ้มก็มาเว้าสู่ฟังคือเก่าแม่ครู่เพิ่นได้มาตัวใดจากปูเนาะครับอ่าแม่ครู่เพิ่นก็อ่าทักมาบอกอ่าตัวนั้นเด้อแอดยิ้มตัวนี้เด้อยิ้มคือเก่าครับผมอ่าซ้ำปูเฮาประทานโชคให้คือเก่าครับอ่าก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆซับล้ำเหรียญอ่าเหรียญที่จองไว้เหรียญเหรียญปูตารุ่นแรกเนาะครับเนาะรุ่นดวงดีครับอ่าดวงดีครับขั้นได้แล้วเด้อครับเด้อครับขั้นได้แล้วขั้นได้เสร็จแล้วย่ำใดครับอ่าทางทีมงานทางหอครับสิแจ้งไปทางช่อง YouTube แน่หรือว่าทาง ไลน์ แน่ให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบครับอ่าบ่ต้องตกใจครับได้เบิดทุกผู้ทุกคนครับกำลังสั่งทำแต่ว่าขั้นได้เสร็จครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับก็อย่าลืม สิบหก สิงหาคมนี้ครับ หกศูนย์ หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้านะครับเนาะหนึ่งเก้า หนึ่งหกครับผมสุกๆมันๆหรือเก้าศูนย์ก็อย่าลืมเลยครับเด้ออ่าปูแห่งว่าซื้อหกศูนย์ก็อย่าลืม ซื้อหกศูนย์อย่าลืมกลับหกเก้าในแอดยิมของแกตัวอย่าลืมกลับหกเก้านี่แหละครับผมอ่า เอฟ ซี ก็ทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ครับขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับให้เงินล้านแตกเบิดนำกันเบิดสุขผู้ทุกคนครับคิดเงินใดได้เงินคิดทองอันใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกปู่ทุกคนมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยเฮ็ดอันใดใครจะเลื่อนรุ่งเรืองทุกประการสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดี